สวัสดีครับ ตอนนี้ดัมมี่อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อยู่กับสาวงามผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์บุรีรัมย์อำนาจเจริญสุรินทร์และก็ยโสธรนะครับ แต่วันนี้ดัมมี่นั่งรถตู้เพื่อไปทำการซ้อมเดินนะครับหมายถึงนางงามซ้อมไม่ใช่ดัมมี่ซ้อมนะครับได้นั่งอยู่กับน้องพราวครับ ซึ่งจริงๆแล้วปกติเนี่ยนางงามเนี่ย เขาจะมาต้องแบบผมฟาร่า ผมยาวสลวย เป็นลุคแบบนางงามแต่น้องพราว รู้ตัวเองใช่ไหมว่าเหมือนนางแบบ
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงครับ
ส่วนตัวพราวแล้วเนี่ยพราวคิดว่าเวทีมิสแกรนด์เนี่ยไม่ได้เป็นแค่เวทีนางงามนะคะ เราเนี่ยจะต้องไปสู้ในระดับ international นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความหลากหลายของเรื่องลักษณะรูปร่างและเอกลักษณ์ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องมีเอ่อทัศนคติที่ดีนะคะ มีสัมมาคารวะค่ะ แล้วก็มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ค่ะ
แล้วจากการที่เราได้เข้าประกวดในรอบแรกๆจนมาถึงรอบ top five พูดถึงประสบการณ์นิดนึงครับว่ารู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ มีแต่คนสวยๆ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากพัฒนาตัวเองนะคะ เพื่อที่จะไปสู้กับคนอื่น เพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้มีแรงฮึดค่ะ
ครับผมขอบคุณน้องพราวมากนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับผมแล้วก็พบกันใหม่นะครับกับ Dummy Channel นะครับ สวัสดีครับ